สวัสดีครับวันนี้ก็มีหลอดลำโพงนะครับ 12 นิ้วนะครับ มาให้ชมกันนะครับ ก็จะเป็นรุ่น OEM-12 นะครับผม ตัวนี้กำลังขับได้สูงสุด400วัตต์นะครับผม ไว้ 3 นิ้วนะครับ ขั้วแบบกดโครงหล่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงหล่อ แข็งแรงนะครับผม ก็ตัวนี้ผ้าหนานะครับ สวยงามนะครับผม บอกว่าทำเสียงกลางเสียงเบสนะครับ เม็ดโลต่างๆ สามารถใช้ได้เลยนะครับผม คุ้มแน่นอนครับกับหลอดรุ่นนี้นะครับแม่เหล็กใหญ่มากครับ ความหนาก็อยู่ที่ ประมาณ 20 มิลนะครับผม ก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สอบถามมาได้นะครับที่ลิงก์ข้างล่างนะครับผม ก็เดี๋ยวจะลง ราคาไว้ที่ ลิงก์ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับผม
เคยเรื่องมากะทิน ถึงกินสตอปักใหญ่ ยามกินหมากสตอเพื่อได้ ก็คิดใส่หมากกะทินบ้านเฮา คนเอ้ย คนหูเบาเอาง่ายสั่งให้รอคงบ่ถึงตายสิโวยวายอย่างแน่ ผู้บ่าวอดใจรออีกจักปี ถึงปีนี้นัดกันแล้วลา